สวัสดีค่ะ พวกเราโรงเรียนประจวบวิทยาลัย ขอนำเสนอ โครงงานคุณธรรม เรื่อง หลอดนี้เพื่อรัก
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายภูนรินทร์โตแย้ม
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงวิทยาสิงห์กูล
สวัสดีค่ะ ผมชื่อเด็กหญิงณัฐนันท์ ถี่ถ้วน
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงอภิญญาผลยศ สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงสุธาไทยสาคร
จากสถิติงานวิจัยที่ตีพิมพ์ในวารสาร Science Advances เมื่อเดือนตุลาคม ปีพุทธศักราช 2563 พบว่าประเทศไทยมีการสร้างขยะพลาสติกต่อประชากรสูงเป็นอันดับ 5 ของโลก ซึ่งปริมาณพลาสติกในประเทศไทยแบ่งออกเป็นประเภท ถุงพลาสติก ขวดพลาสติก แก้ว กล่อง หลอด และถาดพลาสติก โรงเรียนประจวบวิทยาลัยเป็นโรงเรียนขนาดใหญ่พิเศษ ในแต่ละวันนักเรียนจะใช้หลอดพลาสติกเป็นจำนวนมาก หลอดพลาสติกถือว่าเป็นสิ่งที่ใกล้ตัวนักเรียนมากที่สุด มีการใช้งานเพียงไม่กี่นาที ใช้เวลาย่อยสลายถึง100 ปี สุดท้ายก็กลายเป็นขยะพลาสติก ดังนั้นคณะพุทธธรรมจึงมีแนวคิดการศึกษาเรื่องการทำหมอนหลอด โดยนำหลอดพลาสติกมาทำเป็นไส้หมอน เนื่องจากการศึกษาพบว่าหลอดพลาสติกชิ้นเล็กๆ เมื่ออยู่รวมตัวกันมากๆ ก็จะมีช่องว่างให้อากาศเข้าไปมากมาย เมื่อถูกกดทับก็จะยุบตามสรีระของร่างกายของเรา จึงสามารถแก้ปวดเมื่อยตามร่างกายของเราได้ คณะพุทธธรรมเห็นประโยชน์ของหลอดพลาสติก จึงนำมาประยุกต์ใช้เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดครับ
วัตถุประสงค์ 1. เพื่อให้ครูและนักเรียนมีคุณธรรมในการดำเนินชีวิตได้อย่างเหมาะสม 2. เพื่อน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในชีวิตประจำวัน 3. เพื่อนำหลอดพลาสติกมาประยุกต์ใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุด ขอบเขตการศึกษาเรียนรู้ กลุ่มเป้าหมายในการจัดทำโครงงานคือ 1. ครูและนักเรียนโรงเรียนประจวบวิทยาลัย 2. ผู้ที่ได้เข้ารับการบริการคลินิกแพทย์แผนไทยในโรงพยาบาลประจวบคีรีขันธ์ ระยะเวลาการดำเนินงานคือ ภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2566 สถานที่ดำเนินโครงงานคือ โรงเรียนประจวบวิทยาลัย ผลที่คาดว่าจะได้รับ 1. ครูและนักเรียนมีคุณธรรมในการดำเนินชีวิตได้อย่างเหมาะสม 2. สามารถน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในชีวิตประจำวัน 3. สามารถนำหลอดพลาสติกมาประยุกต์ใช้เกิดประโยชน์สูงสุดค่ะ
ปฏิทินการปฏิบัติงานโครงงานหลอดนี้เพื่อรัก 1. จัดตั้งรวบรวมกลุ่ม 2. กำหนดเรื่องที่จะศึกษา 3. สำรวจปัญหา 4. เลือกเรื่องที่จะศึกษา 5. ศึกษาแนวคิดวิธีแก้ปัญหา 6. ตั้งชื่อเรื่องที่จะศึกษา 7. พบผู้ที่ปรึกษา 8. ศึกษาการเขียนโครงงาน 9. สร้างชิ้นงาน 10. สร้างเครื่องมือแบบสอบถาม 11. นำชิ้นงานและแบบสอบถามไปทดลองใช้กับกลุ่มตัวอย่าง 12. รวบรวมข้อมูล 13. วิเคราะห์ข้อมูล 14. สรุปผลการศึกษา
หลักธรรมที่นำมาใช้คือ
สังค
สังคหวัตถุ 4หลักธรรมของคนดี
หวัตถุสี่
1. ทาน การให้สิ่งของกับผู้อื่น 2. ปิยวาจา การพูดด้วยวาจาที่เป็นที่รักสุภาพอ่อนหวาน 3. อัตถจริยา การบำเพ็ญตนให้เป็นประโยชน์แก่ส่วนรวม 4. สมานัตตา การทำตนเสมอต้นเสมอปลายโดยไม่ถือตัวกับผู้อื่น จากการดำเนินกิจกรรมในครั้งนี้ผลที่ได้คือ 1. นักเรียนสามารถนำหลักธรรมสังคหวัตถุ4นี้ไปใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างเหมาะสม พร้อมทั้งบูรณาการกับหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงได้อีกด้วย 2. นักเรียนสามารถวิเคราะห์ปัญหาที่เกิดขึ้นภายในโรงเรียนทำให้นักเรียนเข้าใจในสภาพแวดล้อมที่เกิดขึ้นในโรงเรียนได้ดีมากยิ่งขึ้น 3. นักเรียนสามารถนำหลอดพลาสติกที่ถูกทิ้งเป็นขยะกลับมาใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดได้อีกด้วย 4. นักเรียนมีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ที่ได้รับมอบหมาย สามารถดำเนินงานไปตามขั้นตอนจนบรรลุวัตถุประสงค์ที่ตั้งไว้
การดำเนินงานในอนาคตและข้อเสนอแนะ 1. เปิดชุมนุมเพื่อให้ความรู้วิธีการทำหมอนจากหลอดพลาสติก 2. ลงชุมชนเพื่อให้ความรู้กับผู้ที่มีความสนใจ 3. จัดจำหน่ายหมอนจากหลอดพลาสติกเพื่อสร้างรายได้ให้แก่นักเรียน ข้อเสนอแนะ 1. จัดจำหน่ายหมอนจากหลอดพลาสติก
พวกเรา
พวกเรา
โครงงานคุณธรรม
โครงงาน เรื่อง
เรื่อง
หลอดนี้เพื่อรัก ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ
ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ